ครับก็พบกันอีกแล้วนะครับกับผมครูรุ่งศุภกรณ์หมดมณีนะครับ กับวิชาสังคมศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับสำหรับบทเรียนวันนี้เป็นเรื่องของรายรับรายจ่ายนะครับที่เหมาะสมนะครับ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะครับวิเคราะห์รายรับและรายจ่ายจากการบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเองนะครับ เรามาดูนะครับ หัวข้อนะครับที่เราจะเรียนวันนี้เป็นเรื่องของรายรับที่เหมาะสมรายจ่ายที่เหมาะสม รายรับที่ไม่เหมาะสมและรายจ่ายที่ไม่เหมาะสมนะครับเรามาดูว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกเป็นเรื่องของรายรับที่เหมาะสม นะครับ รายรับที่เหมาะสมนะครับเช่นเป็นรายได้นะครับ ที่หามาได้โดยสุจริตไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมนะครับยกตัวอย่างเช่นเงินที่ผู้ปกครองให้เราไปโรงเรียนนะครับหรือว่าเงินรางวัลที่ได้จากการทำความดีนะ เงินที่ญาติผู้ใหญ่ให้มานะครับ ต่อไปรายรับที่ไม่เหมาะสมเช่นรายรับที่ได้มาโดยไม่สุจริตผิดกฎหมายนะครับแล้วก็ผิดศีลธรรม หรือเงินที่ได้มาจากการขโมยการเล่นการพนันนะครับ ต่อไปรายจ่ายที่เหมาะสมนะครับเป็นรายจ่ายที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราเช่นอาหาร ค่าอุปกรณ์การเรียนนะครับ ค่าโดยสารรถประจำทาง ค่ารักษาพยาบาล ต่อไปรายจ่ายที่ไม่เหมาะสมนะครับเช่นรายจ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นในการดำรงชีวิตนะครับอย่างเช่น ซื้อของเล่นราคาแพงๆ ซื้ออาหารที่ไม่มีประโยชน์นะครับมารับประทาน ต่อไป อันนี้ครูมีกิจกรรมนะครับ จากภาพนะครับให้นักเรียนวิเคราะห์ภาพนะครับและข้อความว่าเป็นรายรับรายจ่ายที่เหมาะสมหรือไม่นะครับ ภาพแรกครับขโมยเงินผู้อื่น เป็นรายรับที่เหมาะสมหรือรายรับที่ไม่เหมาะสมครับ เหมาะสมไหมครับเป็นรายรับที่ไม่เหมาะสมนะครับการลักขโมยเนี่ยผิดศีลธรรมด้วยนะครับ ต่อไป พ่อให้เงินค่าขนม เป็นรายรับที่เหมาะสมหรือรายรับที่ไม่เหมาะสมครับ เป็นรายรับที่เหมาะสมนะครับ ต่อไปต้นซื้ออาหารกลางวัน เป็นรายจ่ายที่เหมาะสมหรือรายจ่ายที่ไม่เหมาะสมครับ เป็นรายจ่ายที่เหมาะสมนะครับ ภาพต่อไป ซื้อของเล่นราคาแพงนะครับเป็นรายจ่ายที่เหมาะสม หรือรายจ่ายที่ไม่เหมาะสมครับ ไม่เหมาะสมนะครับ ต่อไปซื้ออุปกรณ์การเรียนนะครับเป็นรายจ่ายที่เหมาะสม หรือรายจ่ายที่ไม่เหมาะสมครับ เหมาะสมนะครับแต่ในการซื้ออุปกรณ์การเรียนเนี่ยเมื่อนักเรียนซื้อแล้วนักเรียนก็ต้องเก็บรักษาให้ดีนะครับไม่ว่าทิ้งไปแล้วซื้อใหม่ทุกวันทุกวันก็ไม่ใช่นะครับนักเรียนต้องรู้จักเก็บรักษาด้วยนะครับ ต่อไป เพื่อนให้เงิน เพื่อช่วยให้โกหกคุณครู นะครับเป็นรายจ่ายรายรับที่เหมาะสมหรือรายรับที่ไม่เหมาะสมครับ ไม่เหมาะสมนะครับการโกหกคุณครูเนี่ยนะครับ ต่อไปเป็นใบงานนะครับสาระสังคมศึกษาชุดที่5นะครับในเรื่องของเหมาะสมหรือไม่นะครับก็ให้นักเรียนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับรายรับรายจ่ายที่ไม่เหมาะสมและไม่เหมาะสมนะครับรายการละ2ตัวอย่างนะครับ รายการของรายรับรายจ่ายที่เหมาะสมนะครับนักเรียนยกมา2ตัวอย่างรายรับมีอะไรบ้าง2ตัวอย่างรายจ่าย2ตัวอย่าง อีกอันหนึ่งก็ รายการ ของรายรับรายจ่ายที่ไม่เหมาะสมนะครับ มีอะไรบ้างรายรับที่ไม่เหมาะสม2อย่างรายจ่ายที่ไม่เหมาะสม2อย่างนะครับยกตัวอย่างมาซึ่งก็ไม่ยากนะครับถ้านักเรียนได้ฟังบรรยายไปแล้วนะครับก็จะเข้าใจว่าทำยังไงนะครับ สำหรับสุดท้ายนี้นะครับครูก็ขอฝากนะครับในเรื่องของ การดูแลสุขภาพนะครับการใส่แมสการล้างมือนะครับการใช้เจลแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับงด ออกไปในสถานที่แออัดนะครับเพราะช่วงนี้โควิดก็ยังอันตรายยังรุนแรงกันอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ